โอเคครับทีนี้มาดู example ทู กันบ้างนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีการใช้ if else if อ่า if else if ยาวยาวยาวมากเลยเนาะเราเราอาจจะใช้ตัวอะไร select case แทนได้ไหมนะครับ มาดู example ทู ด้านล่างตัวนี้ นี่นี่นี่อ่าคอมเมนต์ว่า example ทู นะครับเอาต่อไป ผมจะคอมเมนต์โค้ดตัวด้านบนเอาไว้เลยนะ ตัวนี้ เนี่ยตั้งแต่ if มาถึงตรงนี้นะครับผมนะ ไปตรงนี้ เนี่ยคอมเมนต์เอาอ่าบางท่านไม่เจอเนี่ยอาจจะซ่อนไว้นะเนี่ยพวกพวก text editor standard เนี่ยต้องเช็คให้เหมือนผมนะ เนี่ย ไม่งั้นเราจะไม่มีตัวตัว toolbar ตัวนี้มาช่วยนะ เนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์เอายกเลิกการคอมเมนต์ได้เห็นไหมแบบนี้ อ่า โอเค เรายกเลิกตัว example หนึ่งก่อน ตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็น example หนึ่งนั่นเอง example หนึ่ง ต่อไปผมจะย้าย อ่า ตรงนี้ อะไรต่างๆ เหล่านี้นะ ไปไว้ในส่วนเป็นคืออะไร เป็น method เป็น sub procedure เนาะ ถ้าเป็นภาษา วี บี เนาะอ่ะเดี๋ยวผมสร้าง method ไว้ก่อนนะ ตัวนี้นะ private void ตั้งชื่อว่า initialize event handler นะ initialize event handler อ่า ประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็จะนำตัวตัวนี้ key preview กับอ่าตัวตัว hand event key down ตัวนี้มานะ copy ลงมา copy มาวางตัวนี้นะครับ แล้วก็ comment ตัวบนเอาไว้ เพราะว่ามันเป็น example หนึ่งแบบนี้นะครับอ่าจริงๆ ตรงนี้จะมีตัวนั้นด้วยนะไอการอะไรนะนี่เนี่ยตัว transaction เนี่ย มันเป็น read only หรือยัง สิ่งที่ต้องระวังนะตัวนี้ปรับให้เป็น read only เนี่ยเท่ากับ true เนาะ transaction ไอ ดี text box เนี่ยมันก็จะมีตัวนี้นะ transaction ไอ ดี text box read only เท่ากับ true เผื่อบางท่านลืมกำหนด property นี่มันจะตรงนี้ห้ามแก้ไขเพราะว่ามันเป็น auto นะครับอ๋อตัวไหนที่เป็น auto เนี่ยเราเราต้องบล็อกไว้แบบนี้นะ ผมก็จะนำวางในส่วนไหนดีอ่าตรงนี้ ดูก่อน set up data grid view อ่า set up data grid view ทำไมไปอยู่นู้น ตัดไปไว้ในส่วน อ่าเดี๋ยวนะ เอาไปไว้ด้านบนเนาะ ตรงตรง form load นี่นี่พยายามโค้ดมันเยอะแล้วเนี่ย เราตัดไปไว้ตรง initialize component เลย เนี่ยตรงนี้ เอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ อ่า set up data grid view มาอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมใช้ตัวขวา rename นิดนึง ใช้ S ตัวใหญ่นะปึ๊บแบบนี้โอเค set up data grid view แล้วก็ copy ตัว method ตัวนี้มานะ เอาวางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์ว่าเป็น example two นะ อ่า แบบนี้นะครับ เราอาจจะนำไอ้ตัวตัวนี้มาวางด้านล่างก็ได้นะ แต่ว่าบังเอิญว่าผมตั้งชื่อว่าเป็น event handler เนาะ ตัวจัดการเหตุการณ์ ก็เลยมีแค่สองอันตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นการเขียนโค้ดเพียวๆ โดยที่ไม่แยกเนาะ ตัว example two เนี่ยเป็นการแยกออกมาต่างหากนะ ในกรณีที่ถ้ามันมีโค้ดเยอะๆ เหมือนตรงเมื่อกี้ เนี่ย form load ที่ผมตัดออกเมื่อกี้เพราะว่าอะไร ตัดออกเพื่อให้มัน อ่า โค้ดมันไม่เยอะในแต่ละ sub procedure เนาะ ตรงนี้ ก็พยายามให้มันดูเรียกว่าอะไรจัดระเบียบโค้ดด้วยนะครับ เขียนโค้ดก็ต้องจัดระเบียบโค้ดไปด้วยนะ ตรงนี้นะ เอาละเราได้แล้ว initialize event handler method ตัว setup data grid view เราเอามาไว้ด้านบนเราย้ายจากเหตุการณ์ form load มาไว้ที่ initialize component แล้วก็เพิ่มในส่วนของ transaction text box ตัวนี้ให้เป็น read only เท่ากับ true นะ อ่านได้อย่างเดียว ต่อไปก็มาทำงานในส่วนตัวนี้ต่อเนี่ยเนี่ย key down เนี่ยตัว event ตัวนี้นะ เรามาด้านล่างที่เป็น example หนึ่งเนี่ยนะ ตัวนี้ก็อาจจะโค้ดอาจจะล้นบรรทัดนิดหนึ่งเนาะไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราทำไปแล้วเนาะ ต่อไปมาดู example สอง ตัวนี้ example สอง ตัวนี้ก็จะใช้ try catch เข้ามาช่วยด้วยนะ try พิมพ์ try แล้วก็กด double tap แบบนี้เนาะ เพิ่มตัว ex เข้ามา ใส่ message box เข้าไปเนาะตัวนี้ message box show ในกรณีที่มี error ก็แสดง error ออกมาเนาะ ก็เหมือนเดิมเลยใช้ dollar sign กับเครื่องหมาย double quote สองอัน พิมพ์ข้อความเข้าไปได้เลยนะ an error occur นะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปปีกาเปิดปิด ใส่ ex message เข้าไปข้างในนะครับ แบบนี้ครับ caption message box ก็ error อ่า button dot OK นะ เป็นปุ่มโอเคอย่างเดียว แล้วก็ไอคอนเป็น error icon นะ แบบนี้ครับ อ่า ต่อไปเนี่ย เราจะให้ทำอะไรตรงนี้ เราก็จะสร้างตัว method เข้ามาอีกต่างหากนะ ตรงนี้ โดยผมตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ตั้งชื่อว่า ตัวตัวที่มาจัดการพวกนี้เนี่ยมาจัดการที่เราคอมเมนต์ไว้เนี่ย ตั้งชื่อว่า handle keyboard shortcut นะครับ handle keyboard shortcut เราพิมพ์ไปก่อนได้เลย handle keyboard อืม shortcut วงเล็บเปิดปิดต้องการพารามิเตอร์หนึ่งตัวคือตัวนี้ เนี่ย key event argument ตัวนี้นะ ตัว e ก็ส่งอะไร e dot key code อ่า key code เข้าไปเนี่ย key code ที่เราใช้เช็คเนี่ย if else เนี่ยตัวนี้ฮะเนี่ยตัวนี้นะครับ เราส่งเข้าไปจากนั้นก็ generate method โดยให้ Visual Studio ทำให้นะ ตัวนี้นำเมาส์ไปวางในหยักแดงๆใช่ไหมแล้วก็จะมีอะไรขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเนี่ยหลอดไฟเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ generate method ได้ไหมเนี่ย หรือตรงนี้ก็ได้ เนี่ย show potential fix ปึ๊บ generate method ปึ๊บ อันเดียวกัน เห็นไหมเขาก็จะทำทุกสิ่งอย่างให้เราอัตโนมัติเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพารามิเตอร์อะไรต่างๆเพิ่มมาหมดแล้วเนาะตรงนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนตรงนี้แหละนะครับ ตัวที่จะมาแทนพวก if else เนี่ยเยอะๆเนี่ย เราจะใช้พวก select case อ่า switch case แทนนะอ่า select case เนี่ยจะเป็น VB เนาะอ่าในในใน C sharp เราเป็น switch case นะครับผมขอไปด้วยนะ สับสนภาษานิดหน่อยครับ โอเคอ่ะเนี่ยได้ความรู้เพิ่มเติมในส่วนของการใช้ switch case มาแทน if else if นะตัวนี้นะอ่าโอเค มาด้านล่างตัวนี้นะครับ ด้านบน work หมดแล้วเนาะตรงนี้ วิธีการนะครับก็ switch switch วงเล็บเปิดปิด เราจะให้ switch ตรวจเช็คตรวจเช็คอะไร เช็ค key code นั่นเอง key code ที่เป็นพารามิเตอร์ที่รับรับมาจากด้านบนนะเราก็ตัวนี้ต่อไปมาใส่ case ละ case เอฟ สอง F อะไรบ้างเนี่ย เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ สิบสอง นะนะครับ ใส่ไปเลย case case แรกคือ key dot key มี s dot เอฟ สอง อ่า ตัวนี้ key dot เอฟ สอง ให้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เบรกไว้ก่อนนะ enter ลงมาแล้วก็เบรกอ่า เบรกไว้ก่อนอ่าเราจะต้องตรงนี้จะให้อ่าอย่าลืมนะตัวนี้นะ เนี่ยมีตัว colon ด้วยนะ จบ เอฟ สอง แล้ว colon นะครับ เอฟ สอง break ต่อไป case F อะไร key มี s dot เอฟ สี่ จบด้วย semi เอ่อ colon แล้วก็ค่อย enter break break นี่ต้องมีทุกจุดนะ ต่อไป case case key dot f อะไรเนาะบางทีก็มีหลายคีย์นะ f สอง สี่ หก เจ็ดเนาะหก เจ็ด key dot f หกจบด้วย colon break เราจะ copy วางก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับ case key มี s dot เอฟ เจ็ด colon break นะครับ สุดท้ายใช่ไหมสุดท้ายหรือหรือเปล่า case key มี s dot f สอง สี่ หก เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด สิบสอง เลยเนาะ F สิบสอง F F สิบสอง colon break แบบนี้นะครับ